ครับเรามี พระประจำ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว นะซึ่งนามว่าพระพุทธมหากรุณาธารณี นะด้วย สิ่งที่ก่อเกิด จากพลังศรัทธาของพวกเราทุกๆคน
และในช่วงนี้นะคะสำหรับในส่วนของโคมไฟค่ะขออนุญาตนะคะพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านอย่าเพิ่งจุดค่ะขออนุญาตทุกท่านว่าอย่าเพิ่งจุดค่ะ
ครับ
เพราะว่าณตอนนี้ลมแรงมากใช่ค่ะจะเป็นอันตรายมากท่านที่กำลังจุดอยู่ขอให้เชิญชวนทุกคนให้ช่วยกันดับก่อนค่ะนะคะ
อันตรายมากนะอันตรายมาก ครับ
เราจะชื่นชมความงามจากพลุเท่านั้นค่ะท่านที่จุดไว้แล้วขออนุญาตค่ะให้ทุกท่านช่วยกันดับก่อนนะคะ
ครับ ครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับเพราะว่าหน้านี้แห้งแล้งด้วยแล้วก็ลมแรงมากนะครับ
ใช่ค่ะ ลมแรงมากๆเราเช็คสภาพแล้วนะคะ
ครับความงดงาม ครับขอความกรุณาห้ามจุดโคมนะครับและท่านที่กำลังจุดอยู่ช่วยดับด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องนะร่วมกันนะเจ้าที่ทุกฝ่ายได้ช่วยกันขอความกรุณาด้วยนะครับ
เรียนเชิญเจ้าที่ช่วยดูด้วยนะคะ
ขอความกรุณาครับ
ใช่ค่ะ
นะเพื่อความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้อง นะ ในสภาพอากาศที่แห้งแล้งและก็ลมที่แรงมากๆ ครับ
ท่านที่กำลังจุดอยู่ให้ดับเลยนะคะให้ท่านดับเลยค่ะนะคะ
ไม่ต้องจุดเลย
ไม่ต้องจุดน่าจะดีกว่าเพราะว่าเรามีความงามที่อยู่ด้านบนแล้วนะคะ
ครับกราบขอความกรุณาทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านที่กำลังจุดโคมอยู่นะครับ ขอความกรุณานะครับงดนะครับ งดการจุดโคมงดการปล่อยโคมทุกชนิดเจ้าที่ช่วยเก็บคืนด้วยนะครับ
ขอเจ้าหน้าที่ช่วยรบกวนช่วยดูนะคะกำลังจุดกันอยู่ทางด้านหลังนู้นนะคะขออนุญาตค่ะนะคะ
ดับเลย
ให้ดับเลยให้ดับเลยค่ะ
เก็บไปใช้ที่บ้าน
จะเป็นการดีกว่าใช่
ครับอยู่ในบรรยากาศแห่งความงดงามบนท้องฟ้า เสมอว่าความงดงามในดวงใจของพวกเราชาวจังหวัดสระแก้วทุกคนนะครับ
นี่ประมาณว่าเรายังเห็นอีก2จุดนะคะที่กำลังจุดอยู่นะคะถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงเราน่าจะเสียงดังพอนะคะ
ครับขอความกรุณาขอร้องมากๆเลยนะครับ
ขอร้องมากมายนะคะมากมายว่าช่วยกรุณาดับโคมไฟของท่านด้วยค่ะ
นะ เพราะโคมที่ลอยไปประสบกับลมที่แรงจะก่อเกิดปัญหาได้ก่ออันตรายได้อย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ดับได้ ค่ะดับได้เลยค่ะ วิธีการดับ กึ่งง่ายง่ายกึ่งง่ายๆนิดเดียวท่านจะใช้
แม้ท่านจะจุดก็ต้องกดไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้จุดกันแล้วกันนะครับ นะฮะ
ไม่ต้องจุดเลย
ท่านกดไว้ดับได้เลยครับท่านดับไปเลยทิ้งลงไปเลยนะ ไม่ต้องจุดเลยฮะไม่ต้องจุดเลยนะครับกดให้ดับลงไปเลยนะครับกดให้ดับลงไปเลย นะครับ เอาน้ำในโต๊ะก็ได้